สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเมียนกัลยาโณ วัดบ้านจะเนียงวนาราม จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพระขุนแผนปะฉะตะเสน่ห์แรงเงินมาก ข้างล่าง ก็จะติดไว้ว่าเนื้อ ว่านสาวหลงนะครับ มันจะมีอยู่สองเนื้อ มีเนื้อว่านสาวหลงกับ เนื้อว่านดอกทอง มาเรามาดูข้างในกันเลยครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นพระผงเป็นเนื้อว่านสาวหลงนะครับตัวนี้ ก็ ตรงนี้ก็ จะมี แผ่นทองตรงนี้ หนึ่งแล้วก็ตะกรุด เงินหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ มีแผ่นโค้ดตรงนี้ แผ่นโค้ดไว้ตรงนี้ครับแล้วก็รันหมายเลขไว้ ส่วนตัวเนื้อ ก็จะเป็นเนื้อว่านสาวหลง เนื้อว่าน ในใบก็ จะบอกไว้แค่เป็น ว่านสาวหลงแค่นั้นครับ ไม่น่าจะมีว่านอื่นผสม แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เป็นขุนแผน อีกรุ่นหนึ่งที่ สำหรับคนที่ชอบพระ ขุนแผน ก็ในสายเมตตา มหานิยม ถ้าคนชอบก็ เก็บสะสมได้ครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ดี ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ด ก็จะเป็นตัวมอม้า มอม้า ชื่อย่อจากหลวงพ่อฮะ แล้วก็จะเป็นโค้ด ตัวนี้เลขโค้ด 374 ก็สร้างอยู่เนื้อละ 500 เนื้อละ 500 องค์ เนื้อว่านดอกทองก็ 500 องค์ เนื้อว่านเสาหลงก็อยู่ที่ 500 องค์ครับ ก็เป็นพระขุนแผนที่น่าใช้อีกองค์หนึ่งนะครับ สำหรับพระใหม่ สำหรับคนที่ชอบ ก็สามารถหาซื้อได้ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็หาดูตามเน็ตตามอะไรเอานะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเช่าซื้อก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ